เอาเลยครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะฮะอยู่ใน Minecraft มินิเกม Skywars นั่นเองนะครับก็หลังจากปีใหม่นะครับก็ Happy New Year ทุกคนด้วยแล้วกันนะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนกันด้วยก็ขอโทษทีนะครับที่ว่าผมไม่ได้ว่างลงคลิปเลยเนาะเพราะว่าช่วงปีใหม่นี้คือก็บอกไปก็คือผมบอกไปแล้วตั้งแต่ ผมทำ channel มาแรกๆหรือว่า ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ผมเคยบอกกับทุกคนไปว่า ผมเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนอ่าผมเคยบอกกับทุกคนกับทุกคนไปแล้วนะแล้วก็ แล้วพอดีเพราะว่าคนแถวบ้านผมอะส่วนมากเขาก็ไปเรียนกันแล้วทีนี้อ่าผมจะมีรุ่นพี่อยู่คนนึงเขาอยู่บ้านใกล้ๆผมนี่แหละแต่ว่าเขาย้ายกันนะครับไปอยู่อ่าเรียกง่ายๆคือไปอยู่ระยองแล้วก็เขากลับมาบ้านกลับมาเยี่ยมบ้านเก่าเขาผมก็เลยไปเล่นกับเขาเพราะว่าผมก็ไม่มีเพื่อนถูกปะ เออแล้วนานๆทีได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็หนุกอ่ะก็ขอไปเล่นกับเพื่อนแล้วกันขอหาความสุขให้ตัวเองหน่อยถ้าไม่ได้ลงคลิปก็ขอประทานโทษด้วยแล้วกันนะฮะก็ตามนั้นเลยเนาะก็คือนานๆทีปีหนึ่งผมจะ ได้เจอพี่เขาอยู่แค่สองครั้ง เจอเพื่อนอยู่แค่สองครั้ง เออผมก็แค่อยากจะเจอเพื่อนเว้ยเออก็ขอไม่ไม่ได้ลงคลิปช่วงนี้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับก็ จนกว่าพี่เขาน่าจะกลับระยองนั่นแหละมั้งอืมไม่รู้ว่าเขาจะกลับตอนไหนนะแต่ก็ต้องดูอีกทีนะจ๊ะ โอเคมา รอบที่แล้วถือว่าวอร์มนะครับผมรอบที่แล้ว <laughs> รอบที่แล้วถือว่าวอร์มถือว่าไม่นับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราตีไม่โดนเขาเลยอะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มาไงเนี่ย โอ้กูตายเดี๋ยวเว้ยมึงเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยแล้วไปไงวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะเราต้องทุบไอ้นี่ไปเฮ้ย ชิบหายละแป๊บหนึ่งนะ ไอ้ทุบแตกแล้วแตกโอเค ได้อยู่ ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น แอบมาตรงนี้ โอเค เฮ้ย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  ไอ้ตัวนี้ก็ฆ่ามันทิ้งได้ครับผมโอเคเรียบร้อยโอเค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  เอ้ยเอ้ยเอาของเอาของเอาของเอ้ยเอาของ เอ้ยเอาของเอาของนี่ไงมีชุดเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย ยังไงแล้วยังไงแล้วฮะยังไง มาดิมามาดิมามาดิมา มาเลยคิดจะสู้คิดจะสู้คิดถึงคิดแคทเดี๋ยว ขอปิดไว้ก่อนนะ โอเคกันตายครับผม <laughs> กันตาย โอ้ยเอ้ย เงยคนนี้ได้ได้ได้ ขอกินขอกินแป๊บ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเค โอ้ทำไมมันตีรัวจังวะผมงงมาก ไอ้คนเออเอออืมอืม อืมอย่าให้กูขึ้นไปได้นะมึงนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เอ้ยเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าอย่าอย่าทำกันอย่างนี้อย่าทำกันอย่างนี้มันไม่ดีโอ้ย อีบ้า เอ้ย ลำบากจังวะสู้กับไอ้คนนี้ มึงนะมึงอย่าให้ขึ้นไปได้นะมึงนะ จะฆ่าทิ้งให้เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ บอกว่าอย่าให้ขึ้นมาได้ไงฟังไม่รู้เรื่องแล้วไงว่าอย่าให้ขึ้นมาได้ฮะบอกว่าอย่าให้ขึ้นมา อะโถเอ้ย ตายยากนะเราเนี่ย นะมีตัวอื่นอีกไหม เหลือหนึ่งตัวครับผมแต่ว่าเรายังหาเขาไม่เจอเพราะฉะนั้นเราต้องเดินหาเขาก่อน ว่าน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไหนดูซิ ไม่โอ้นู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเคเจอแล้ว โอ้โหอยู่โคตรไกลเลยเดี๋ยว โอ้โหแล้วก็มีไม่มีสะพานต่อมาด้วยนะต้องต่อสะสะพานเพิ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรเหมือนมีอะไรวาร์ปมาหรือเปล่าคิดไปเองเหรอ อ๋ออ๋อรู้แล้วอะไรวาร์ปมาธนู What the fuck What the fuck What the fuck โอเคได้อยู่ครับผม ชนะโอ้โห เป็นไงบอกแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากเลยปฏิโถโถทางแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนาะธรรมดาที่ไหนล่ะ เรียบร้อยครับผมชนะไปแล้วฮะหนึ่งแมตช์ อะโถมันไม่ใช่เรื่องยากเลยรู้ไหม เออบอกไปแล้ว ไอ้แค่ พี วี พี มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ขอแค่มีของแค่นี้ก็ชนะได้ <laughs> ขอแค่มีของแค่นี้ก็ชนะได้แหละให้ตายเถอะ ก็นะครับปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงต่อไปเรื่อยๆนะกันนะจ๊ะแล้วก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ย เรียนเก่งๆขึ้นๆเรียนเข้าใจง่ายๆ ถ้าเรียนไม่เข้าใจก็กินแบรนด์ซะแต่ผมก็ว่าแบรนด์มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะ เออแต่ก่อนผมกินแบรนด์มากเลยนะไอ้แบรนด์แบรนด์ซุปไก่สกัดอะถูกปะไม่รู้อะไอ้ที่แบรนด์เขาบอกว่ากินแล้วฉลาดอะโอ้โหกินแล้วกูโง่เหมือนเดิมเลยไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> โอเคครับผมผมว่าเราลงน้ำเลยอย่ามัวแต่พูด เนี่ยไม่มีใครมาใช่ไหม ขอไปตรงกลางก่อนนะกันนะจ๊ะ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมีคนมาแล้วอะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหชุดเพชร enchant ให้ตายเถอะปฏิโถมึงไม่ตีแล้วฮะไม่ตีเหรอฮะไม่ตีเหรอนี่ไง อ้าวล่วงลงไปตายโอเคช่างเขา เราอย่าไปได้สนใจอะไรอะไรคิดจะมาหลอยเหรอฮะคิดจะมาหลอย สายหลอยก็มาไม่ได้หรอกสายหลอยหยุดเลย นะจ๊ะ โอเคกินก่อน มาเดี๋ยวดูดิ ในหีบนี้มันน่าจะมีน่าจะมีอะไรดีๆโอ้ไม่มีอะไรดีเลย อันนี้ล่ะ เฮ้ยอย่างน้อยก็ Ender Pearl เอออย่างน้อยก็ Ender Pearl you know อย่างน้อยก็ Ender Pearl you know โอเคมึงตายตายกูตายตายกูตาย ตายกูตายตายกูตายโอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอามีสองคนเหรอโอ้โหชิบหายโดนสายลัดนี่ครับผมดูคือผมฆ่าได้คนหนึ่งปุ๊บ ใช่ปะไม่ใช่เด็ผมฆ่าได้คนหนึ่งปุ๊บแล้วก็มีคนมาฆ่าผมเลย อ้าวแล้วไอ้คนนี้ตายไงเนี่ยทำไมมันขึ้นชื่อผมด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายไงวะคืออะไรเมื่อกี้ตายยังไง what the fuck เออมันมีตัวสองตัวเหรอทำไมฆ่าคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งมาไงวะ งงเลย ให้ตายเถอะ ไปเอาใหม่ อืมถ้าเสียงไม่ดีก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเพิ่งกินข้าวมารู้สึกแน่นท้องมาก <laughs> เพิ่งกินข้าวมารู้สึกแน่นท้องตัวเองมากทำไมถึงแน่นท้องเหรออ๋อกินหมูกระทะครับผมกับรุ่นพี่แล้วก็น้อง เออเป็นไงเดี๋ยวกะจะเอาเขามาทำ channel ด้วยอยู่ อืมก็ หลายคนก็บอกว่าพี่เวฟครับอยากเห็นหน้าพี่เวฟหลายคนเขาขี้เกียจผมก็ไม่เข้าใจนะคือขี้เกียจเข้าไปดูผมใน อ่า Facebook หรือไงก็ไม่เข้าใจนะแต่ว่าหลายคนก็อยากจะเห็นหน้าผมใช่ปะ ก็เดี๋ยวเดือนหน้านี่ก็เดี๋ยวไปซื้อกะจะไปซื้อนี่ใหม่แล้วไม่ไม่ได้ไปซื้อใหม่สิ พูดว่าเรียกง่ายๆคือไปซื้อกล้อง นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปกันเนาะเออเพราะผมก็อยากได้กล้องมาถ่ายคลิปนอกจอเหมือนกันแหละ อืมถ้าถ่ายคลิปเกมอย่างเดียวมันดูไม่หนุกอะ อยากจะถ่ายคลิปอย่างอื่นบ้าง อย่างเช่น เว็บน้อยใสลุงลังอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเออเดี๋ยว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 เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นหมูใจเย็นหมูหมูเอ้ยหมูหมูหมูเอ้ยหมูหมูใจเย็นเย็นหมู <laughs> ใจเย็นเย็นพวกพวกนายต้องใจเย็นเย็นเดี๋ยววะอือหือมึงนะมึงขอตั้งตัวกันเถอะ ได้ ได้นายทำกับเราอย่างนี้ใช่ไหมได้ เราขอจัดของให้เปลี่ยนระเบียบแป๊บนึง คงไม่มีใครมาข้างหลังใช่ไหม เออ โอเคครับ skeleton ออกมาเลยมา มา กวนเหรอเดี๋ยว กวนเหรอฮะฮะยิง skeleton ชาวบ้านยิงโอ้ยสองกระทงยิง skeleton ชาวบ้านก็อีก กระทงเยอะนะเราเนี่ยอืมอืมอืมตบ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 คลิกรัวๆคลิกรัวๆอ่ามีวางลาวากั้นมีวางลาวากั้นอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วชิบหายแล้วยังไงเรียบร้อยตาย โอ้โหให้ตายเถอะ อยู่ยากนะตรงเนี้ย เออไอคนเมื่อกี้ถ้าถามว่าเล่นเก่งไหมน่าจะเล่นเก่งนะครับแล้วก็เขาน่าจะไม่ได้ตั้งตัวด้วยมั้งหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ เอ้ยเดี๋ยวเอานี่มาใช้ด้วยยาสปีด โอเคตอนนี้เหลือสามคนใช่ไหม อยู่ตรงนู้นหนึ่งโอเคงั้นเราไปเก็บตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะตัวนี้ น่าจะฆ่าง่ายสุดแล้วมั้ง เออน่าจะฆ่าไม่ยาก น่าจะเอามีดปาดคอแล้วตายเลย ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งออกมานะอย่าเพิ่งวู่วาม ค่อยๆ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับขอข้าวหน่อยแล้วกันโอเคเรียบร้อยตาย ปล่อยทิ้งไป มา ข้ามมาอีกฝั่ง เฮ้ยชึบโอเค ไหนอีกตัวหนึ่งจำได้ว่าอยู่ตรงนู้นใช่ไหม เราจะค่อยๆไปหาเขา อย่างช้าๆ เออเราจะให้เขาตายแบบช้าๆ เราจะไม่รีบฆ่า เราต้องกินแอปเปิลทองก่อน โอเค อ้าวอ้าวอ้าว คิดว่ามีคนเดียวหรือไงล่ะธนูน่ะฮะ ฮะคิดว่ามีธนูคนเดียวเหรอผมยิ่งมีกระสุนเยอะนะพี่ พี่ทำไมทำกับผมอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้อย่าทำกันอย่างนี้สิ ปลายเนื้อโพไปครับ อะไร อะไร ฮะ อะไรคิดจะทำอะไรคิดจะทำอะไรฮะไม่ได้เหรอไม่โดนโอเคโดนอยู่ เลือดเขาเหลือไม่เท่าไหร่แล้วครับ โดดโดดมาเอาดิเอาดิมาเอาดิมาเอาตบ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 สู้สู้สู้ เรียบร้อย โอ้โหคลิกแทบตาย เอาสักคลิกคลิกแบบรัวๆเออ แม่สุดท้ายก็ชนะ เฮ้ยกี่รอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวชนะกี่รอบแล้วเนี่ย เถอะบอกแล้วเอ็นทองคิดจะมาสู้กับพี่มันเร็วไปพันปีนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ด่านนี้ คือถ้าจำไม่ผิดนะผมไม่เคยได้ที่หนึ่งด่านนี้เลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะจริงๆหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าผมเหมือนกับผมไม่เคยได้ แบบชนะที่หนึ่งของด่านนี้เลยอะ เออเพราะว่าด่านนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับแล้วก็มันเป็นจุด คือมันเป็นจุดลุมกันอะเออมันจะลุมกันได้ง่ายมากด่านนี้ก็เลยไม่ค่อยจะชนะด่านนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นด่านที่ผมไม่ชอบเลยแหละ เออ เป็นด่านที่ผมไม่ค่อยชอบเลยแหละมันไม่มันไม่ดีไงไม่รู้ อืมเป็นอย่างนี้ผมไม่ชอบเท่าไหร่วะ แป๊บนึงนะเฮีย เอ้ยแป๊บนึงนะเฮียแป๊บนึงนะเฮียเอ้ยสอง ใจเย็นๆเลี้ยงไว้ดูเล่นก่อน ชุบชุบเฮ้ยหันมาเจออีกหันมาเจอเหรอฮะหันมาเจอเหรอเดี๋ยวตบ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 ของเรากากกว่าว่ะ อ้าวโถเอ้ยดูของมันดิ ชุดเพชร enchant you know โอ้โหมี enchant ด้วยนะใครจะไปชนะวะ โดยดาบหิน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เราใช้ดาบหินใช่ไหมเออโอ้โหดาบหินไม่เจียมเนื้อเจียมตัวเลยให้ตายเถอะ มาของดีๆจัดมาลูก <laughs> ดาบเพชรครับผมแต่ไม่ enchant โอ้โหดาบเพชร enchant กูถามจริงเอามาทำไมเยอะแยะ เออต้องอย่างนี้ดิวะ เฮ้ยของแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ เออไม่ถือว่ากาก ไม่ถือว่ากากนะอย่าเพิ่งมีใครมายิงตกนะเว้ย เฮ้ยระแวงนะเนี่ย ไอ้สองใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบร้อน ปฏิโทโททั้งแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราต้องเล่นไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรกันอย่างนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ว่าเราต้องถอยทับครับผม <laughs> ปล่อยคนนั้นไป
โอ้ย
อ่าเดี๋ยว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 ้
เย ย
เอ่อพี่เวฟ
ครับ
เอออัด
ว่าว่า
เออพี่ได้ยินผมปะ
ฮะ
ได้
ว่า
ได้ยินผมปะได้ยินผมปะ
ได้ยินดิ
อ๋อเอาผมอยู่ในทอล์กเหรอ
แล้วมึงอยู่ในไหนอ่ะ
เอาเอาผมอัดคลิปอยู่อะ <laughs> เดี๋ยวผมอัดคลิปอยู่แล้วพี่ก็มาพูดอย่างเงี้ย ไอ้เงียบแป๊บนึงพี่เงียบแป๊บนึงเงียบแป๊บนึงเอาผมลงไปข้างล่างเนี่ย
อดี
ไอ้เหี้ยเขามาไงวะแล้วก็ตกใจนึกว่าอยู่ในห้องคนเดียว เอออัดคลิปเสร็จก่อนพี่เดี๋ยวมีเรื่องคุยด้วย เออชิบหาย
เออเดี๋ยว เอาล่างไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนป้ายประกาศให้อัดคลิปอยู่หัวสี
เออเออพี่อะเงียบก่อนเนี่ยแต่ตอนนี้พี่อะเงียบก่อน
อย่าเสือกพูด
<laughs> มึงยังจะพูดต่ออีกโอ้ เฮ้ยปิดไมค์ให้ด้วยพี่ โอเค thank you มากครับผมสำหรับพี่เวฟฮะ อืมเข้ามาไงวะ <laughs> เดี๋ยวเข้ามาไงวะก็นึกว่าอยู่ในห้องคนเดียวเออไม่ไม่ได้ตั้งใจเลยนะ เฮ้ย นี่คนหรือหุ่นวะเนี่ยโอ้เดี๋ยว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 แม่มีการหลอกล่อมีการโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตีเราโดนได้ไงวะอุตส่าห์หลบหลังเสาแล้วนะ โอ้ยโอ้โหนึกว่าจะตาย อะโถเอ้ยนึกว่าจะตายเอ้า แล้วกางเกงอะ เอ้ากางเกงอ๋อกางเกงอยู่ข้างล่างเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรตีเราล่วง เอ้าเหรออยู่อยู่สไลด์มาเฉยเลยโอ้โหทำให้ตกใจ อะโถเอ้ยเดี๋ยวแล้วเราจะไปตรงกลางไงวะเนี่ยโอ้เราต้องไปเกาะนี้ก่อนครับ เพราะว่าถ้าเราขุดมุ่งหน้าไปตรงนั้นเลยมันอันตรายเพราะว่า คนอื่นน่าจะเห็นเราง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าเราไปตรงนี้คือมันมีต่อไปแล้วไง เออเนี่ยถ้ามันมาตรงเนี้ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ตีกันเลยเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเอออุ้ยมันตีเราไกลจัง เอออ่ะอ่ะกู <laughs> กูจุดไป กูจุดไปอย่างงี้ก่อนก็ได้โอเคต่อยก็ดีกว่า <laughs> ต่อยเดี๋ยว โอ้โหตายเถอะไม่ผมก็นึกว่ามันอยู่ด้วยกันมันจะตีกันแบบเลือดหายแล้วเข้าใจว่าเออตอนแรกก็คิดว่ามันจะตีกันแบบเลือดหายไปหมดแล้วอ่ะอืมก็เลยวิ่งเข้าไปตีโอ้โหเลือดเอาซะเต็มเลยให้ตายเถอะไอ้บ้า โอ้โหเลือดเต็มเลย ยี่สิบ เต็มหน้าเลยให้ตายเถอะอ่ะเอาใหม่ เออเอามาละ แป๊บนึงนะขอดูตรงนี้หน่อยลูดโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่มาด้วย ปั๊บลูด นี่ก็ลูดมา แต่ว่ามันไม่มีกางเกงให้ว่ะเสียดายอ่ะ เออเสียดายกับการไม่มีกางเกงให้ อ่ะช่างมัน เอานี่มาด้วย โอเค แล้วก็ค่อยๆวางครับผมเดี๋ยวมันจะมันจะล่วงลงไปข้างล่าง ต้องช้าๆทำช้าๆแต่ได้แน่นอนเออถึงช้าแต่ได้ชัวร์ ดีกว่าเร็วแล้วล่วงครับผมมันไม่ดี โอเคเดี๋ยวเอานี่ก่อนแล้วกัน คงไม่มีใครมาใช่ไหมขอรองเท้า enchant ได้ไหม โอ้โหสั่งได้ตั้งใจไวๆให้โชคเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันได้ง่ายจังวะเดี๋ยวเดี๋ยว พูดอะไรก็ได้อันนั้น จึ๊บ พระถังซัมจั๋งช่วยด้วยได้เลยมาวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไอคนนี้คนนี้คนนี้ต้องจุด ต้องจุดครับผม แล้วทำไมมันไม่ร่วงวะมันโดนโดนปลาไอ้นี่ใส่แล้วทำไมมันไม่ร่วงเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดผิดไปคลิกเอ้าเดี๋ยว เฮ้ยคืออะไรรู้ป่ะคือ เมื่อกี้ผมกดผิดนะ กดผิดอะไรรู้ไหม คลิกขวา Ender Pearl แล้วผมก็ตกใจนึกว่ามันจะไปชนกับข้างล่างแล้วทำให้ผมร่วงลงไปเว้ย เออก็เลยปาไปสองอันเอาเผื่อไว้เผื่อมันร่วงลงไป อ้าวโถเอ้ย fail นะโง่เลยทีนี้กู อืมรู้สึกโง่เลยทีนี้ เออเอออยู่นิ่งๆไม่เป็นโง่ทันทีเลย ให้ตายเถอะอีบ้า อ้าวโถเสียดายโอ้ยจะบ้าตายรอบทีรอบได้ของดีๆมึงโง่จังเลย เออรอบที่ได้ของกากๆโอ้ยฉลาดฉลาด ให้ตายเถอะอ่ะเอานี่มาใหม่ ปลาก่อนเลยอันนี้มา enchant ครับผม กินน้ำยาฮะ โอ้โหดูของที่เขาได้สิ มีชุดเพชรปัวเปลือปรนเออดูของเราสิโอ้โหขาวทั้งตัว แม่มาเป็นโอโม่ไวพลัสเลยให้ตายเถอะเฮ้ยจะปั๊บปะเจ้าเหรอ ครับรอบเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหมครับ เอ้ยเมื่อกี้โดนเขาข้ามเกาะมาฆ่า เออรอบเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหมเออไม่น่าจะเห็นนะครับผมเมื่อกี้เห็นคนดูไปหยิบเอาน้ำใช่ไหม เออเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหมไม่มีอะไรรอบเมื่อกี้เมื่อกี้หลุดอืมหลุดแล้วเข้ามาใหม่แล้วมันขึ้นว่าเดทเฉยเลยก็งงเหมือนกันอืมเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหม สาบานได้นะครับว่าไม่เห็น <laughs> เฮ้ยทำไมกูโง่จังวะเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยรอบนี้ต้องชนะเดี๋ยไอ้รอบสุดท้ายแล้วเนี่ยมาเดี๋ยวรอบสุดท้ายรอบนี้แหละ รอบนี้คิดว่าชนะไหม เฮ้ยรอบนี้ต้องชนะแล้วที่หนึ่งต้องมา เออที่หน่องที่ที่หน่องถุยที่หนึ่งต้องจัดแล้วนาทีนี้ ไม่ได้ไม่ได้ที่หนึ่งไม่ได้นี่นอนไม่หลับครับผมวันนี้ ด่านนี้แหละด่านที่ผมชื่นชอบ อืมด่านนี้แหละด่านดี ด่านดีมีคุณธรรมขอค่ายตัวนี้ก่อนแหละขอได้ตัวแรกขอคิวนี้แหละโอเคได้แล้วหนึ่งตัว ใส่เลย <laughs> ใส่เลย ใส่ไว้ก่อนเลยเดี๋ยวตายเออเดี๋ยวตาย ไม่ดีเดี๋ยวตาย โอเคครับได้ชุด enchant ก็ยังดีอ่ะ โอเควาง มึงมายืนทำไมชิวจังเลยล่ะเอ้าเดี๋ยวมึงจะแหลกดิเซิร์ฟอย่าแหลกอย่าแหลกขอร้อง ขอร้องนะเซิร์ฟอย่าแหลกเลยเซิร์ฟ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 กินยากันไฟมาจะเสียใจด้วย ผมกินยากันไฟมานะพี่ พี่รู้หรือเปล่าว่าผมกินยากันไฟมาเนี่ยฮะเอาโถเอ้ยอุตส่าห์กินยากันไฟมา เอาลาวามาเทไม่ได้กินเลยฮะบอกตรงๆอะไรอะไรอะไรไอตัวนี้คิดว่ามีแอปเปิลทองคนเดียวหรือไงล่ะฮะฮะห้าวจังเลย ห้าวจังเลยห้าวจังเลยตายตายมึงตาย มึงตายเดี๋ยวเล็งเล็งแล้วยิง ไม่โดนชิบหายแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยวเล็งแล้วยิง อ้าวตายด้วยครับผม ยิงแล้วหันหน้าหนี ตายทันที อ้าวโถ่เอ้ย นะอีกตัวอีกตัวอีกตัวมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวตอนแรกทำไมวิ่งใส่ รอบนี้ทำไมวิ่งหนีวะ เอ้ยคนหรือตุ๊ดเอ้ยผู้ชายวะเราอ่ะ ไม่ใช่ตุ๊ดนะ เออต้องบวกแล้วนาทีนี้เขาบวกกันเขาบวกกันโอ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยเดี๋ยวมันมันตีไงวะเนี่ยโอ้ยแต่ทำไมมันตีเราตรงนู้นแต่เราโดนวะ <laughs> เดี๋ยว ทำไมมันตีเราอีกที่หนึ่งแล้วทำไมเราโดนเฉยเลย สงสงสัยจะแหลกอืมสงสัยจะแหลก คิดในข้อดี เออคิดในแง่ดีแง่ดีไม่ใช่ข้อดี โอเคเจอแล้วครับคนสุดท้าย หวัดดี พร้อมที่จะตายหรือยังเราอะ รอบเนี้ย ผมต้องชนะ ไม่ใช่คุณ มาแล้วเว้ยนี่ตบตบตบตาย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 เดี๋ยวกดร้องตายเถอะเรียบร้อยครับผมชนะ ว้าเป็นไง เนี่ยเรียบร้อยอืมไม่ได้ยุ่งยากเลยเลยเรียบร้อยตายเด้อ เออสีสีแง่งสีแง่งให้ตายเถอะว่าที่โถโถถังแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะไปละ บอกแล้วไอ้สอง ระดับพี่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยเออแต่ก็โง่ไปหลายรอบอ่ะอืมโง่ไปหลายรอบมากโง่โง่โง่กว่านี้มีอีกไหม